<laughs> ช่างกูโคตรดูจริงจังไงเราทำอะไรอะ
เช็คลิสต์ก่อนส่ง
checklist เหรอ ตั้งแต่กูเปิดร้านมากูไม่เคย checklist เลยนะแล้วเมียกูมาคุมนี่เขาให้ checklist เหรอเนี่ย
ใช่
อันนี้ทำอะไรบ้างอะ
มีอันนี้คือภายนอกพี่ อันนี้คือเครื่องยนต์
เฮ้ยเดี๋ยวดับเครื่องก่อน อันนี้มี checklist โอ้โหกี่รายการวะ79รายการก่อนส่งเหรอ
79 ใช่พี่
นี่เมียกูให้มึงทำเหรอ กูนั่นแหละแม่งยึดอำนาจกูแล้ว <laughs> อันนี้ก็คือที่เมื่อวานไปตรวจมาผ่านเลยใช่ป่ะ
ใช่
Suzuki GSX ก็คือลูกค้าผ่านแล้วก็ก่อนส่งหรือว่าลูกค้ามารับเองนะ
ลูกค้ามารับอยู่วันเสาร์
อ๋อ เราเช็คก่อนส่งลูกค้าใช่ไหม ดูนี่มีอะไรไปถึงไหนแล้วเนี่ย มีอะไรบ้างวะโอ้โหมองไม่เห็นว่าเลยอ่านเลย
มีชุดสี
ก็มีภายนอกอะไรเงี้ยชุดทรงชุดสีใช่ปะผ่านไม่ผ่านมีตำหนิตรงไหนอะไรเงี้ย
ซ้ายขวาพี่ ใช่ พวกถังน้ำมันปลอกแฮนด์กั้นเบรกกั้นคลัตช์พวกนี้พี่
แล้วเนี่ย ไม่มีคืออะไรกระจกซ้ายขวาอ๋อเพราะว่าเราอันนี้ไปแล้วใช่ป่ะตอนถ่ายรูปเราไม่มี
กระจก ใช่ครับตอนขายไม่มีอะ
เราไม่ได้ใส่
แล้วก็กันตกไม่มีอยู่แล้ว
อ๋อเพราะรุ่นนี้กันตกไม่มี
GSX
ใช่แล้วก็เลยไม่ต้องเช็คตำหนิที่กันตกใช่ไหมส่วนอันนี้พร้อมส่งอยู่แล้วเหลืออะไรอ่ะที่ติดเครื่องนานๆเมื่อกี้ที่พี่ดู
เช็คความร้อนก่อนส่งเลย
อ๋อเช็คความร้อน เหมือนไม่ได้เตรียมนะ ถ้าเตรียมมึงคงแต่งตัวดีกว่านี้ <laughs> วันนี้งานเยอะวันนี้งานเยอะปล่อยปล่อยครับวันนี้ทำงานครึ่งท่อนนั้นนอกเครื่องแบบ เนี่ยดูดิแล้วเครื่องยนต์น่ะความร้อนอะไรอย่างเงี้ย นะโอเคได้โอ้ยอย่างนี้ลูกค้าซื้อไปสบายใจเลยนะ เพราะว่า เราเช็คให้อยู่แล้วนะถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาก็ได้นะเพราะเราเอาใบ checklist ให้ด้วยใช่ไหม เออดีว่ะเราเปิดร้านนานแล้วนะ ขายความเชื่อใจหน่อยเลยนะ เรานี้เราจริงจังเลยนะ
จริงจังเลยพี่
นี่เมียมาคุมได้สองอาทิตย์3 อาทิตย์แล้ววะมันล่อระบบใหม่หมดเลยวะแต่ว่า เปลี่ยนแปลงไปที่ทางที่ดีดี มันล่อยาเทียมกูหมดเลยแสดงมันน่าจะดีแล้ว <laughs> นี่ก็คือพร้อมส่งเลยนะครับสำหรับ Suzuki GSX 750 คันนี้นี่ลูกค้าจากไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อย checklist เอ้ยน้ำมันเครื่องเรา
อ่าแล้วพี่
ถ่ายเรียบร้อยอยู่แล้วใช่ คันนี้ประกัน หนึ่งไม่ใช่1 เดือนเลยนะ2 เดือนหรือ 1,000 โลนะที่อะไรถึงก่อน น้ำยาหม้อหนุ่มหม้อน้ำเราเปลี่ยนหมดแล้วน้ำหม้อน้ำผ้าเบรกดูเช็คแล้วน้ำมันเบรกอะไรเรียบร้อยโอเค พร้อมเดินทางไม่มีย้อมแมวนะ
ไม่มีพี่
<laughs> โอเคจัดไปฮะ โอ้โห checklist อ่ะเดี๋ยวนี้มีรายการ checklist อ่ะโอ้โหสุดยอดเลยว่ะ สุดยอดเลยเมียกูทำไมกูคิดไม่ได้วะ <laughs> หรือว่าเราไม่เคยเอารถเข้าศูนย์วะมีใบ checklist มาให้ดูอะไรเงี้ย เออว่ะ checklist ละพร้อมส่งยางเยิงเป็นไง ใหม่ฮะ
ไม่
ไม่จบสักทีแล้วคลิปนี้นะอวยชิบเบ่งอ่ะ ตอนนี้ก็เช็คไปเรื่อยโซ่สเตอร์ฟันเฟินเป็นไง
ฟันไม่หล่อพี่
ฟันไม่หลอเหมือนกูเลยเฮ้ยว่าววะเนี่ย <laughs> โอเคครับผมขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะฮะแล้วขอบคุณลูกค้า จากไหนเนี่ยกูยังไม่รู้เนี่ยลูกค้าคนนี้จากไหนเนี่ยสมุทรปราการหรือที่ไหนเนี่ยขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ลูกค้ายังไงไม่